ไหนอะเอามึงกระนำสิ
นี่ไง
รอยแตกอะ
จะนำอะไรแล้วกูปืนพก
คนเดียว
กูโอเคกูเองอะ
เรามีลูกซองสองแล้วไงคนที่แปลกจะต้องนำเว้ย
อ่านไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์
กูซ้ายขวาไปทางไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะ ซ้ายก่อนละกันนะกูมีความเชื่อวับ ตันโอเค
ไปตัน
ตัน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 
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะอะไรอะเอ้ยอะไร เอาอะไรอะ
ไอ้เหี้ย
อะไรอะ
บันไดมันแตก
ไอสัตว์ โอ้ยแค่โคตรเยอะผีอะแล้วไปไงต่อ
เราดูเลือดในมิกกี้ดิ
โอ้ยเหี้ย
ฉีดยาฉีดยา
เลือดเขาผียังไง
เอาแล้วงี้ไปไงต่ออะ
ฉีดยาไปดิ
มันตันอะไปไงต่ออะ
ไหนเป็นกูที่โดนเนี่ย
กระโดดขึ้นได้ไหม
เฮ้ยติทุบได้
เอ้า มันทุบแตกได้ เอ้า
เอา
เอ้า
ทุบไม่แตก
แล้วเมื่อกี้มันเดินมันคือมันหลอกควายใช่ไหม
เอ้าแล้วเราจะไปทางไหนมันก็ไปทางเดิมดิ
กลัวเมื่อกี้ไม่ได้หลอกควาย
ทางนี้เหรอ
ไอห้องนึงเลย
เฮ้ยเมื่อกี้แกฉีดยาเมื่อกี้
เนี่ยอันเนี้ยมันทุบได้ไหม
เออว่ะเออว่ะ
แกฉีดยาเมื่อกี้นี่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  เอา
เออห้องนั้นแหละห้องเอ้ยมันตรงนั้นอาจจะถูกได้ก็ได้
ลองทุบให้หน่อยดิ ผมเก็บไปแล้ว
ใช่เหรอมันมีอะไรเหรอ
มันทุบยังไงพี่เลียว
กูไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพี่ไปทุบได้ไงอ่ะ
เออต้องกระโดดข้ามบันไดเหรอ
ใช่กระโดดข้ามแล้วเนี่ย
ข้ามไงอ่ะ
กระโดดแล้วก็ กระโดดพร้อมกันแล้วก็กดนั่ง
โอ้นี่มันสเต็ปพีบีนี่วะ
สเต็ป Roblox ก็อย่างนี้
โอ้เฮียคนลวก
ปึ๊บ อืม พี่เกมา
ยังไง
พี่เกไหนวะกระโดดถึงปลายแล้วกระโดดแล้ว control
กูไม่ไว้ใจข้างหน้ากูเท่าไหร่แล้วเนี่ยเอาจริงอะ
เฮ้ยเฮียไม่ติด
เออเหมือนได้ยินเสียงหายใจ
ก็
ก่อนจะไปหายใจโดดขึ้นได้ก่อน
ไม่ต้องมารักกู
สัตว์แล้วเมื่อกี้กูโดนคนแรกด้วย
เอ้ยกระสุนเหลือเท่าไหร่เซน
ไม่เฮีย
เดี๋ยวสองนัดครับ
เอาเลยนี่เหลือนัดเดียว
ดึงออกมาได้ไหมอ่ะแบบชักแม็กออกมาได้ไหมอ่ะ
มึงบอกดึงออกมาได้ไหมมึงดูสภาพมึงก่อนเนี่ยถือกระบองแล้วเนี่ย
อะไรอะ
อ๋อผมยิงหัวแบะเลย
เอ้าเฮียทำไมมึงโดดกันไปง่ายอย่างวะ
ดูพื้นดิ วิ่งอ่ะวิ่งแล้วก้มหน้าแล้วเห็นว่าปลายสุดอ่ะ
เนี่ย
กระโดดแล้ว control รัวๆดิ
กระสุนหมดอะไอ้เหี้ย ตำรวจงบน้อย
อืม
สัตว์
กระโดดแล้ว control รัวๆ
สัตว์
เออไป
แย่นั่นแหละ
หมดแล้วเราเคลียร์ผีเมื่อกี้แล้วน่าจะประตูนี้แหละ
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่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 
อืมมีตัวเดียว มันจะกระโดดออกหน้าต่างก็ได้นะ
เออกูไม่เอาดีกว่า
มามามาเมื่อกี้ ไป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  กระสุนเหลือโคตรน้อยไอ้เหี้ย